โปรดทราบ นี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของขบวนรถด่วนเลขที่ Departure Gate D Platform number 1. Please show your ticket before entering. Thank you.
ตู้นอนตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับพี่
โอเคครับ
เลี้ยวขวานะครับ
เดี๋ยวขอดูตั๋วเลยนะครับ
นอนวังเอ้ยนอนเวียงจันทน์
ที่ชอบ
Attention please. Welcome to Malpass Station. Please check your belongings before leaving the train.
ขอบคุณครับ
เขียนไว้นะครับเขียนไว้เขียนไว้นะครับ
ลาวไม่ต้องครับคนลาวไม่ต้องเอาคนต่างชาติ
แจกกันคนละใบนะแจกกันคนละใบ
เอาแต่คนต่างชาตินะครับ ลาวไม่เอานะครับ เดิมนะครับ
ถึงวันนั้นมันอาจจะล้าอาจจะเหนื่อยก็ได้แต่ว่า เพราะมันร้อนมันอาจจะเป็นเรื่องก็ได้
นะครับตู้เดิมนะครับ Yes. ตู้เดิมนะครับตู้เดิมตู้เดิม
คันเดิมนะครับนั่งคันเดิมนั่งที่เดิม
แล้วมันวน แล้ววนมา